สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC ช่องบ่าวโชคครับผมฟ้าบรรยากาศ หลังจากจบคอนเสิร์ตครับผมจบมินิคอนเสิร์ตวันสุดท้ายที่ ตะวันนาครับผมข้างเดอะมอลล์ บางกะปินะครับผม เบิ่งบรรยากาศ FC มารอถ่ายรูป รอส่งอีหลาครับ อันนี้คือออกมาจากหน้าเวทีแล้วนะครับ ออกมาจากหน้าเวทีแล้วก็คือ มารอถ่าอยู่รถตู้นะเนี่ยรถตู้ ก็อยู่นี่ครับ รอถ่ารถตู้เบิ่ง เบิ่งป๊าดพี่น้อง ครับดูนะ แถวยาวไปหมดครับ อันนี้คือต่อแถวถ่ายรูปนะครับ อันนี้คือต่อแถวถ่ายรูปนะครับ ต้องบอกว่า อบอุ่นครับผมอบอุ่นหลาย โอ้ ตอนนี้คือ ต้องต่อแถวถ่ายรูปครับ เพราะว่าคนหลายดี
กล้องมาเลยนะครับ
แม่เร็วหน่อยนะคะขอโทษค่ะแม่แม่มองกล้องนะคะ
เวลาสักนิดนะครับผม
เรียบร้อยค่ะ
ครับ สามคน
คนพร้อมกันเลยเหรอ
เพราะว่าถ้ามันเข้าใกล้ช่วงภาพมันจะย่อๆลงมันจะได้ไม่เต็ม ที่ขยับเข้าไปน้องก็ จะไม่ได้ถอยนะครับ ภาพมันจะ ได้ไม่เต็ม ที่จะได้ภาพแค่ครึ่งเดียวนะครับ
คือว่าไง เอาเดี๋ยว วันนี้ โอ้ยปวดหลังบ่ ปวดหลังบ่หายเลยว่ะ
ไม่ได้กลับอีสานครับ ถ้าขยับเข้าไปเยอะภาพมันจะได้ไม่เยอะไม่เนี่ยนะ ภาพจะได้ ภาพออกมาจะไม่สวย ขอตัวแล้วครับ ครับผมนะครับปลอดภัยครับ มากขอบคุณทุกกำลังใจมาหาลูกสาว ออกด้านหลังเลยนะครับผมออกด้านหลังเลย กำลังใจดี ไม่ต้องขยับเข้าไปใกล้มากก็ได้ครับ
กระเป๋าไปแหม
บ่เมนอยู่ในถุงตะกร้าไอ้ที่เจ้าไปเมื่อกี้มันอยู่ในนั้น
กระเป๋าไป
ใกล้ๆอ่ะในภาพนี้ครับ ด้านหลังออกด้วยนะครับผมด้านหลังออกด้วยนะครับ
แม่ เห็นได้แม่ แองกี้ นี่ไงถือ บ่แล้วบ่แล้ว มันเป็นใบ
อ๋อมันใบใหญ่ของ
เออ
สวัสดีครับ
ครับผม
ถ่ายคู่เขาเลยถ่ายคู่เขาเลย มองกล้องเลยครับ เชิญครับ
เชิญด้านหลัง
ระวังรถหลังด้วยนะครับผมระวังรถด้านหลังด้วยนะครับ ระวังรถด้านหลังนะครับผม เปิดวงบริมา เดินทางยัง อันนี้กลับเลยบ่ เส้นนี้กลับเลยบ่
บ่ อ่อนซ่อนคนหลาย
เสืออีหลาของแม่หนึ่งเพิ่นฝากผมมาเซ็น
อ๋อ
เยอรมัน
ที่ฝากไอ้ วันลบมาที่แรก อ๋อผมคือบ่ขอไปเอง ผมคือว่าขอไปเอง
ยัง
นั่นผมอยู่ข้างหน้าตอนแรกว่าที่ แต่น้องเซ็นแล้วผมมาบ่ทันไง
อืม
เช็คเช้ากับผมมาบ่ทัน
อ๋อ
ยังครับยัง
เอาแล้ว เราไปเอาน้ำตัวบ่ เราไปเอาน้ำตัวบ่ ไอ้ลบ
มันเสียเสียลงมาเส้น
แล้วก็อยากจะคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวน้องก็ถ่ายเบิร์ดแล้วครับคนเบิร์ดแล้วเรียบร้อย ฝากช่องวะ ฝากช่องวะ บ่าวโชคชอบน้องโชค
ฝากด้วยนะครับ โชคผู้บ่าววังหมอลำครับผม
ครับผมฝากติดตามน้องนะครับผมโชคผู้บ่าวมักหมอลำครับ
เจ้าเลยไหม
ผีหักอีกคนหนึ่งของอีหลา เอาละขออยากจบคลิปสำเนียงนะครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ